เฮ้ยโอเค
เดี๋ยวว่าจอมยุทธเดี๋ยวดิ
เนาะ
ค่อยจับมันแห้งไปไหนนะ
ปึ๊บปึ๊บไม่ดีด
ทีแรก
พักได้เลย
บ่จริงหมุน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 
เอาท่าเลยเออเอาเอาขอบคือกันนะเนาะ มันจังดึงมันจังมีมองผูกผาตัง
แม่น
อันนี้ มันมันหมดแล้วได้แบบนี้นะ เออเพื่อจะไปเอาเครื่องขี้เนาะมันบ่เข้าสูตรมันได้ว่านี่ใช่ไหม
บ่จริงจับได้
เอาพี่น้อย เปิดภาพมาอีกบานี้รถปื้ยเนาะ สำนกดีดนิ้วพี่น้องเอ้ย <laughs> สำนกดีดนิ้ววะเออเธอ เออ โอ้เนาะพวกหันยังพากันเฮ็ดตุ่มต่ำตุ่มต่ำอยู่เนาะบัดนี้เราอ้อมของอ้อมข้างไว้ได้วะ
เอาเลยไปเลย
เธอพี่น้องเอ้ย เฮาสิเอาหยังมาใส่ต่ออีกบาดนี่ เป็นพวกอัน นั่นบ่
ไปตั้งน้อยแหละ
เฮ็ดตังตัวเรืองได้บ่เสีย
ตัวน้อยนี่เด้
เพชรตัง เพชรตังนั่นน่ะหรือว่าหรือว่าแบบนี้บ่ เฮาเห็นลักข้างนี้แล้วก็เห็นลักข้างนี้
เอาทิ้งออกเนาะ
แล้วก็มาใส่จุดนี้แล้วมันจุดนี้แหละมันไหลให้มันต่ำมาที่ให้มันบังเอาอะไรข้างนี้นะเอาให้ฉันก็เอาเอาเตียงตัวนั้นน่ะมามามาตั้งไว้นี้แหละเอาวางเครื่องแล้วสินะ
นั่งเล่นอยู่นี่เนาะ
เออ เอามันจะกว้างได้อ่าไว้นอนโดยเฉพาะเลยอันนี้เก็บเครื่องเครื่องโดยเฉพาะสินะให้ต่างน้อยนั่นนะ มาใส่ข้างนี้กับมาใส่ข้างนี้ดึงงอสิ ตอกลักตึ๊กตึ๊กดึงงอสินะ อ่าพกข้างแล้วน้ำนะ
เอาตามนั่นก็ได้บ่เสีย
อ่า
เดี๋ยวปิดคลิปก่อน
มีจังซั่นน่ะปะ
เออ
เอาตามที่บ่เสียนบ่
เอาเนาะมันก็ มีเขาก็ย่อเตียงตัวนั้นมาแล้ววางไว้นี้เนาะ หันหันหันหน้ามันมาอย่างที่บัดเฮามาเก็บกับเฮาก็มาพี่นี่มันจังบ่เกะกะกับหม่องนอนเจ้าอะนะมันหม่องหม่องเก็บเครื่องกับเก็บเครื่องต่างหากแล้วมันนี่ไว้นอนโดยเฉพาะมันจังกว้างอะนะ อ่า
ได้บ่สิง
เนาะ
เอาน้ำอยู่บ่
โอเคอยู่เนาะ
โอเคอยู่บ่ โอเคไปว่าตกลง
เออว่าเฮาเอา เอาเตียงตัวนั้นมาวางหันหันหลังที่แล้วก็ อ่าดูว่าสิหันหน้าอย่างก็แล้วแต่หันไปใดก็แล้วแต่แหละเรื่องเตียงนะเนาะ แต่ว่าเอาพยางนั้นพอยังมีอีกสามอีกสามผืนเนี่ยครับว่าบ่คักกะเอาผืนนั้นมาหอบเลยก็ได้แล้วแต่
จงไว้ตรงไหนมื้อนึงเนาะ
อ่า
ไปแล้วหากแค่เราเขาคือจังหวะเสียนว่าก็โอเคอยู่เลย
อืม
เราพัดมาเข้ามาก็สิจีนนี่
อืม
ผมโล่งเลย
ให้มันโล่งน้ำแน่
เราจะปิดทางนี้ก็อัดเลยเนาะ
อ่า มันก็ได้อยู่ดอกพอตังเขายังหลายผืนอยู่เลย เออโธ่
เขาว่าอันนี้ว่าจะคนเห็นก็อัดทางนี้ไว้เนาะ
เอาเด้อน้องเด้อ อันนี้นะ เฮ็ดให้เจ้าอยู่สู่ข้าว เนาะแต่ว่าก็คือว่าอะไรพี่น้องไอ้ตัวเรื่องอัน อ่าที่เฮาเรื่องงบเรื่องหยังเรื่องเฮ็ดเรื่องสร้างบ้านเจ้าก็ ฟังไปเรื่อยๆเนาะถ้ามีผู้ใหญ่เพิ่นสมทบมาเฮาก็ เฮ็ดตามงบเด้อถ้ามีก็ถ้าว่ามีงบเฮ็ดเฮ็ดสร้างให้เฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ
โดย
ถ้าว่าบ่มีก็ ก็พังไปอยู่ที่ท่าก่อนเนาะ
ก็อยู่ไปก่อน โดย
โดยโดยไปใส่ไปเอาเตียงตัวนั้นมาบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโต
เนาะ มาบ่สิง ออกกำลังกายเฮา
อืมๆ ไปเติมน้ำเติมในก็ได้เนาะน้ำมันเริ่มจากเบิดเลยนี่
เบิดแล้วบ่
โอ้ย
ข่อยยังลาอยู่เด้อข่อย
ยังหลายอยู่บ่
แม่นข่อยสิหาม
<laughs> เฮ้ยก่อยสิก่อยสิเจ้ากล้องให้บัด
โอเคโอเค
อ่ารอบนี้ค่อยเป็นสมัครอ่าจับกล้องก็ได้รอบนี้นะ
เป็นบุญครั้งยิ่งใหญ่ข่อยเจ้าเขียนจับกล้องให้ข่อย
เบิดแล้วของข่อยก็ได้
<laughs>
ปีผ่านมา
เออ
จับกล้องให้เด้
มันเบิดแล้วข่อย
น้ำมันเบิดบ่
น้ำมันเบิด
น้ำมันเบิด
มันเบิดก่อนเท่านี้ก็ได้
<laughs>
หยุดก่อนไปต่อบ่ได้แล้ว
ไปต่อบ่ได้ <laughs> อ้าว
พอแล้วสองสามคลิปเดี๋ยวเนาะมือหนึ่งสามคลิปอยู่ลาแล้วหมดเลย
อืม อืมพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปไป
บ่เอาเตียงนี่ไปก่อนเพราะว่ามันจังไดมันก็บ่ได้ฝนตกมาเปียกอย่างเรานี่นี่ก็
บ่ต้องค้นเครื่องไปก่อน ค้นเครื่องไปป้าผมก่อน
ไปปัดไปปูนั่นก็ปูนั่นเป็น
นี่มาทิ้งเอาตัวนี้ไปปูก่อน
อืม
ขาดปูทิ้งก่อน
มาต้องข่อยไปปูให้เจ้าคนทองมาเด้อ
เอาคนเครื่องไปก็ได้
ข่อยก็เอาไปลายอันยูข่อยก็ได้
เพราะว่าให้มันเข้าที่เข้าทางเลยมื้อนี้นะแต่มื้อเฮาจังจังนั่นใหม่บ่คักบ่แน่ก็จังจัดใหม่บ่ได้ เพราะมันเป็นชุดเครื่องอยู่ข้างนอกแล้วตัวนี้
เมื่อก่อนเด้อ
เมื่อบ่เอาแล้ว
เมื่อไร
แค่ละเมื่อแล้วบ่น่ะ
เมื่อไร
<laughs>
เอาไปทีละหน่อยก็ได้บ่สิไง ไปกินปูซอยน้ำดอก
อ่าไปโอ้ได้อยู่ตัวนี้ค่อย
คนละไม้ละมือช่วยกัน
ผลไม้ละมือ อ่า น้ำก็เบิดเด้เนาะ กระตุกเอามือได้กระตุกนี่ เอามือมือนี่
เติมน้ำไปแล้ว
มือ <laughs> มือจะเอาไปเติมน้ำให้เด้อ พอสิ เพราะว่าน้ำไปกินเบิดเลย โอ้ว่าไงปูชาให้เลยนอนฝันดีแท้บ่แรงนี่ <laughs> เนาะ เอ้าอ่า
เสียงเสียงน้อยๆค่อยฮักบ่นี่น่ะ
เตียงน้อยๆค่อยฮักเออไว้ก่อนแล้วเราจังเอาเตียงตัวนั้นมาตั้งที่นี่แล้วก็จังนั้น
ฟันฟันดีๆเนี่ยบ่แรงเด้อ ฟันดีก็บอกกันอะไร
สวัสดีครับกันได้
ใส่ฟันดีเลยโก้อยู่
<laughs> อ่า
เขาจะไปแย่มันแดงก่อน
นี่ครับแดงบ่
อืม
แน่นพอได้เมื่อตอนเมีย
อืม ดีหลายดีหลาย
เอาเตียงนั้นมาไว้
คันเฮาจะพังนี่เฮาต้องเอาออกเฮาต้องเอาแพ้ตังมันกดพื้นกึบ
แม่นต้องเฮาต้องได้ออกออกก่อน
หรือว่าอะไรจึงเฮ็ดบ่เอามีแต่คนเครื่องเอาป้าไว้ก่อนก็ได้
ขวม
อย่ามันบ่แล้วเนาะ
อ่ะยังบ่แล้วนะ สิคำก่อน
ไป พอได้เพิ่นชนมาแล้ว
แม่นมาแรงอยู่อยู่ไปก่อนก็ได้เดี๋ยวเอาเตียงมาป้านี่ได้แหละมื้อน่ะเฮามาเฮาก็จังตอกลักปุ๊บปุ๊บแล้วก็มัดใส่
ก็มีแต่ ผูกอันนี้เนาะผูกไปทางตัวนี้คือปรับนี่เด้อบ่สิงเด้อ
อ่า อ่า
เป็นเลยแล้ววะ เออ
คำว่าผลมากก็จังเจ้าก็จับผาตังนั้นมันพุบเลย
เลยเว้นนี่
<laughs> เอามันมามากก็นอนเย็นเลยมื้อแรงน่ะเออ บ่เป็นหยังดอกเนาะ
ใช่ดอกอยู่ป่าอ้อยนี่มันมันยุ่งบ่หลายดอกบัดนี้
เออ เออ
มันกับ
บ่เจ้ากลางเต็นท์นี่ขึ้นไปมันก็ซ้ำข้างผาตังนี่บ่ได้ผลบ่ตกนะ
แม่นแม่น
เอาดีได้
กันพ้นเด้กันพ้นกันพ้นเด้นี่ป่าตังนี่
เออ บ่เป็นหยังดอกมีแต่เอาไปหามเครื่องมาไว้
ไปไป
โอ้เครื่องตัวนั้นแหละมาไว้ อ่าตัวดีหลายป่ะ
ไปไปดีใจขอบใจหลายๆเด้อบ่แซนเด้อ
อ่า โอ้ข่อยไล่ไม้ไปแค่นี้เลยเนาะข่อยหักแท้
ขายต่อบ่แอน
ฮะ
ขายต่อว่าแสนนึง
ก็ยังมันทำลูกตามเมียก่อน
โอ้โหถามลูกถามเมีย
บอกก็ซื้อมาก็บ่ได้แพงปานใด
เท่าไรเท่าไร
เออ
สี่แสน
โอ
สี่แสน้ ใส่มือสองมือสอง
ก็จะขาย ประมาณก็
หาแสนดิโอ้เออนึก
แสนห้าหรือว่าแสนหนึ่งนี่แหละ
เออใครได้จ้ะ
ว่าซอยนึกว่าหาแสนคือเก่านะ
บางทีก็เจ็ดสิบห้า
เออใครอยู่สันเนาะ
เอ้ยเนาะ
หามรถไปยังนี่
เออหาไปเลย
หามบ่ได้
สามคนเลย
เอาขึ้นบ่นี่
ได้บ่
บ่สิดีบ่ต้อง
บ่ ตู้
ธรรมดานะบ่อยู่คันเราเฮ็ดเลย
ข่อยคือข่อยคือจอมยุทธ
โอ้ เจ้าลืมแล้วบ่เดี๋ยวเจ้าน่ะ
เออเอาไป
เอาไปแล้ว
ไปให้แล้วเดี๋ยวจะเอา
สมมุติ
สมมุติบันทึกได้นะ
สมมุติ สี่
สมมุติบันทึกได้นะ
เฮ้ยโอเค
เดี๋ยวว่าจอมยุทธกันดิ
ค่อยจับมันแห้งไปได้นะ
เปอร์เซ็นต์เอ้ยบ่แอนมาไปพุ่งที่จังนี่
จับมันแห้งนะ
นี่หลังพึ่งเลยนี่วะ
อึ๊บอึ๊บไม่ดิ
ทีแรก
พักเดลี
คนเอาใหม่แล้วมือดมแดงเจอกันตรงไหน
ย่างละหมูจะชื่ออะไรเนี่ย
เออว่าได้จับเลยติไอ้จับไปซื้อบ่
ดีได้ดีได้บ่จริงหมุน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 
ทำไหม
เอาท่าเลย
หมุน
เออเอาเอาขอบคือกันนะเนาะ
อ่า
มันจังดึงมันจังมีมองผูกผาตัง
แม่น
อันนี้
ไปออกก่อนอันนี้
เอ อดึงชึกลงมานี่กับมัดไว้กัน
มามา
โอ้ยดึงมาประตังส่วนนั้นส่วนนี้ดึงแค่นี้กับมันบ่เปียก
มามาสิ ไป
เออ อ่าอ่าอ่า
ค่อยๆ
ห้าม ห้องบ่
ห้องห้อง
ไหนมาใส่
ในห้องก็ใกล้ๆ
ไม่บ่เอากระโบกมันก็ได้
ดู
มันบ่รุดบ่ อ่าอ่าแล้วมันเหยียบส่วนไม้นี่ได้เหรอ
เตะเลย
เออ
ไม่เตะเลยพี่น้อง เอ้าพี่น้องเอ้ยก็เสร็จสิ้นเลย
ได้จังหาวิธีเข้าที่เข้าทางใหม่บ่ได้
โดย
เฮาสิบ่เอาเครื่องยากบ่ เฮาเฮามาหมุนไปสินะ เฮามันบ่เข้าแบบมันเลย
ต้องหมุนไปแน่นี่
เออ มันหมุนไม่แม่คือมันบ่แล้วได้นี่นะ
ต้องหมุนนี่นี่ได้
หมุนมานี่บ่
หมุนมื้อนี้ได้แล้วไหน
บ่บ่ตะลี
หมุนไปซี่ได้เหรอ
หมุนมานี่เลยบ่
หมุนมื้อนี้นะ
อ่าหมุนนี่ได้
เลขสิออกมื้อนี้ได้สิบอก
พูดเหรอบ่
เจ้าอย่างคนอย่าง
มันมันบ่แล้วได้แบบนี้นะ เออเพิ่นสิไปเอาเครื่องขี้เนาะมันบ่เข้าสูตรมันได้ว่านี่สำหรับ เอฟ ซี ก็สิโอ้พวกเจ้าพากันเฮ็ดจังไดวะนะ
ทีมงานบ่อแสนบ่
อยากน้ำเย็นดิ
เออ เออ
พี่น้องเอฟซีส่งน้ำมาเลี้ยงดีกว่าจะเย็น
เด้ตุกไง แต่ว่าแสนได้ยื่นให้เอ้าน้ำบ่ได้ให้เนาะ
เออห้องเอาห้องเอาบัดนี้ ก็ดินมันก็แตก เอาไม้นะ เอาเอาเส้นเอาไม้เส้นนะ ยิงเอาไม้เส้นนะมาห้องไว้บาดเดียวรถ ว่าสิง เอาไม้เส้นนี่ไม้เส้นนี่ ยิงยาวรถเออพาดยาวรถ
มาสุกซะนี่นี่อุ้ย
เออนั่นแหละเอมน่ะ เอาออกเลย
ตัวนั้นนะ
ระวังนะให้เขาออกคือกัน
ดีหลาย
อ่ามันดีดเด้อ
เอ้าบ่ตรงกันบ่บัดนี้
จูดไปทันได้เนาะ
ดูดเข้ามา ดูดูดมาเลย
เจ้าสิขี่ได้บ่ได้
หมุนหมุนหมุน วางให้มันเทียงกันก่อน เพราะว่าต้องหาโอ้สิได้เอาตัวใหม่ไปจากแต่
ได้อยู่ได้อยู่
ได้บ่ได้บ่เออให้มันเข้าล็อกเลยเนาะ
บ่เตะเขาอีกมันดีดตึ้งเลยนะมาซะดิเตะขันทางเงาฮะ
ระวังหูตีนแตกเด้อ
ดีได้อืม
อืม โอเคว่านี่เห็นบ่
จะได้เด้อว่าแซนเด้อเนาะเป็นตากล้องให้พี่น้องเอ้ย้
โด ย โอ คักหลายคักหลายดีหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ
สองหมื่นวิวเจ้ามื้อนี้
เออ
สาธุพี่น้องเอ้ยเป็นบุญข่อยดีเด้อที่จับก็ว่าเสียจับกล้องให้มื้อนี้
อ่า โอ้ยเนาะก็บอกคักกันดีๆดอกอันนี้ <laughs> เออ
เอาหยอกว่าหัวกันนะพี่น้องเอ้ยเนาะที่ออกมาแล้วก็จับให้อยู่
ป่ะพี่น้องเอ้ยบาดนี้ถือว่า ไว้สำนี้แล้วก่อน
โดย
กะ ผลครับฝนตกกับพระตังที่นี่แหละมีมีสำรองอยู่เลย
โดย
แต่ว่ามื้อแลงนี่โอ้ยเนาะสิเห็นหุ่งอยู่บ่ล่ะน้อง ไผโคมจะมีอยู่บ่
ก็บ่มีนะ
บ่มีแล้วอะ
เฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้
จุพื้นจุไฟแล้วบัด
จูไฟนั่นแหละมันหุ่งก่อน
นี่มาจุจุแถวนี้ว่าก่อน
เออจะไปจูกับไปตังได้เลย
เออจุไกลๆก่อนแถวนี้
เอาผ้านะเก็บมาไว้นะผ้าเอาไป
เออ
เอาส่ง
เบิดแล้วล่ะว่าเครื่องเฮาอยู่หั่นน่ะ
หมดแล้วมีแต่แผ่นตั้ง
ยังแต่ผ่าตังเนาะ
ยังจะผ่าต่างดำแล้ว
เออ อ่าๆเป็นไงค่าสร้างมึงน่ะเบิ่งอยู่ห่ะ
เอา
อืม
มาสร้าง
อืม
มามา
ฮะ
มาพี่จับให้ อืม หมุนหมุนไปหมุนมาอยู่เนาะ
อ่า หมุนไปหมุนมาอยู่
อ่านรายชื่อเนาะ
อ่านรายชื่อก่อนท่านผู้ที่โชคดีมะเร็ง
จะได้ ในบ้านเฮา เอา
ตืดๆ <laughs> รางวัลเลขที่หนึ่ง
เด็กที่ออก บ่
เลขที่ออกคือ
บ่จัก
ห้าคูณสิบ สี่ แมต
อืม
สองสอง
แปลว่ายังบาด
แปลว่าจะได้ขึ้นหลายตัวแท้
<laughs> เอาเลขหกตัว
เออเห็นบ่
อืม
โอ้เนี่ยแม่นเลยว่ะ
เห็นบ่หกนะ
เออเจ้าแมลงนี่จ้ะ
หนึ่งสองสาม โอ้แม่นได้นี่
หนึ่ง
นี่ก็สามตัวเลยพอดีหกตัวเลยฮัน
อ๋อ
บ่แรงนะคักแน่เลย
ข่อยสิบ่ได้ขายเมียมาซื้อใช่บ่เนาะ
ห้าหนึ่งศูนย์สี่สองสอง
โอ้ยบ่สิงหัวแล้วก็บ่หัวเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยหัวนี่กลัวบ่สิงยิ้มข่อยก็ยังดีข่อยก็มีแฮงนะ
เออเอาบ่หยอกซื่อดอกพี่น้องเนาะมันเป็นมันเป็นรายการอันเพิ่นจดอันนี่ให้
โดย
อ่าเพิ่นจดอันรายการไม้ให้เนาะ
โดยโดย
อ่าไม้นี่ห้าคูณสิบก็คือแข้งห้าหน้าสิบเนาะ
โดย
ยาวสี่เมตร
โดย
จำนวนยี่สิบสองโต
โดย
ตัวนี้ไม้สี่แปดนี่สี่เมตรอ่ายี่สิบสองโตคือกันตัวนี้ก็อันนี้เป็นรายการที่ว่าสร้างๆเพิ่นเขียนรูปแบบให้เนาะอ่าผ้ากระต่ายก็ประมาณแปดหรือว่าสิบแผ่นนี่แหละเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า
ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย
เจ้า
อ่า <laughs> แล้วก็อ่า
ช่าง
ค่าสร้าง
ค่าจ้าง
อ่า ค่าสร้างนี่สี่ด้านเอ้ยประมาณ
ห้าล้าน
ฮ่า
ห้าล้าน
ใครจะจ่ายบ่ห้าแสน
ห้าล้าน <laughs> ค่าจ้างห้าล้าน
<laughs> อัน ค่าสร้างน่ะห้าล้านเพิ่นเว้าหกล้านเฮาเฮาต่อเพิ่นน่ะสี่ล้านห้าเพิ่นว่าเพิ่นว่าขอเออเอาขอห้าล้านซะเพิ่นว่านะ
โดย เครื่องๆซะเนาะ โดย
อันนี้คือแล้วหมดเลยแล้วจะอยู่เลย
เป็นหลังเลยจนเท่าขึ้นนอนเลย
รวมมาเสร็จเลยนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
แต่สิ่งที่สำคัญดีก็ค่าสร้างนี่เฮาฮู้แล้วแต่ว่าค่า
ขาไม้
ค่าค่าเครื่องอุปกรณ์ซื้ออหย่างต่างๆน่ะแม่นยังบ่มีเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าก็สิให้ทางน้องเพิ่นอยู่นี่แหละไปก่อนหั้นนะอ่าประมาณนั้นแหละยังหลายอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ยังเป็นทางอันอ่าพวกไม้ตอกหรือว่าพวกน้ำพวกในโอ้ห้องน้ำห้องในยังอีกหลายเนาะอาจสิไล่ไปแล้วก็ค่อยไปทีละก้าวเนาะ
โดย
อ่าเฮ้ยเฮาบัดนี้
จะกะกลับแต่แล้ว
<laughs> อ่าครับ
เดี๋ยวนะดิ
เนาะ
เจ้าบ่ถามบ่สิ่งก่อนบ่
อ่า
ห้าสิบสองนาที
เออเนาะ
เอาถามมึงก่อนบ่เสีย
พอน้ำน้ำน้ำนี่ยังจักแพ็คน้ำนี่ยังสองบ่เนาะ
ทั้งสอง
อ่าตุกน้ำนี่เบิดไปสองได้บ่เดี๋ยวบ่ได้เดี๋ยวว่าสิเอาเมื่อมื้อเช้าสิเอาให้มาให้เนาะพอน้ำกินตัวนี้ยังยังแต่ยังแต่สองแพ็คนี่ยังยังได้พอได้กินอยู่
พอพอได้กินอยู่เนาะ
พอได้กินถ่าอยู่นะเดี๋ยวสิเอาเมื่ออ่าเอามาอยู่เอามาอยู่เอามาเลย
เดี๋ยวจะลืมบ่บ่เสีย
อ่าเฮ้อน้ำยังอยู่เลยสินี่
เทพ่อเททางรถเทรู้ไว้
ยังใส่ไข่ใช่บ่ไข่
ไป
อ๋อติบข้าวติบน้ำเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
บ่ให้มันลง
<laughs> แต่ฝนตกเนาะเปียกแม่งนะ
อืม แม่
อืม
ยังบ่เสีย
แต่ว่ามีขี้ฝุ่นวะก็มีขี้ฝุ่นอยู่เด้อ
หาแบค หาแบคทีเรียบ่
อ่า
แต่ก็มีล้างถ้วยล้างบ้วงแล้ว
ไว้ไว้ซ้ำไว้อันถั่วแดงบวง
สิ่งสำคัญนี่คือโซลาร์เซลล์กับเพิ่นนี่แหละเนาะ
เออคันมีตัวนั้นน่ะคักอยู่
ให้แน่เนาะ
หากมาอยู่นี่น่ะโอ้ยากอยู่เลยพี่น้องเนาะอันนั้นน่ะแต่ว่าคนเข้ามานี่ยากเพอทหารเพิ่นหลาย
มาพอมันก็เป็นเป็นหัวไว้น่ะเด้บัดนี้
มา
ทหารเพิ่นหลาย
ไอ้ก็มันร่วงอยู่พุ่นมันร่วง
อีกอย่างหนึ่งมันก็ไกลพ้นแน่
แม่
มันก็บ่ติดถนนหนทางแน่
เขาก็บ่ฮู้ว่ามีคนอยู่เนาะ โดย อะไรไผกายก็เห็นโลด
แม่น
โอ้นี่นี่ยากอยู่ได้เด้อจะเข้ามามันก็
มามานี่ก็มาทางทางพอทางเฮาดูเนาะ
โอ้ย
ปล่อยสาบขนมมัน
จริงก็สิลุกพี่รู้แล้วบาด
นี่สองตุกเดียวจะเอามาเติมน้ำให้เพิ่นมื้อจะเอามา
โดยโดย
ถือว่าล้นเติบอยู่แล้วเราก็ตั้งแต่มาเนี่ยก็พอดีว่าไล่แล้วก็ประมาณสามตุกเนาะ
แม่นแม่น
ตุกละห้าพัน สองตุกก็สิบพัน
สามตุกเด้
สามตุกก็สิบห้า
เออสามตุกสามสิบ
เออ เอาบ่มีหยังแล้วบัดนี้กินน้ำก่อนค่อยกะ
โดย กินน้ำบ่ฮะก็แห้งบ่แม่นเลย
พอแห้งเลย
เห็นได้บ่สิง ดีใจบ่ ได้เฮือนใหม่แล้วนี่
มื้อแลงน่ะมื้อแลงน่ะ
บ้านหลังใหม่
ถ้าฝนบ่ตกก็ บ่เป็นหยังอ่ะถือว่าอยู่นอนเย็นเนาะ
โดย
ถ้าว่าฝนตกก็
มีแต่
ดึงผ้าตังตัวนี้มันพาทางใดก็ข้างทางนั้น ให้เรามีผ้าตังสำรองไว้อยู่เนาะ
โดย
ก็บ่ถึงขั้นว่าแบบ เออแบบ
ผาต่างกันมีสองมีสองอีกสองพื้นพอดีน่ะ
เอ อ มันเริ่มมันเริ่มล้มห่วยๆมาเฮาก็เริ่มเฮ็ดแล้วเนาะ
โดยมัดเชือกแค่กกไม้ตัวนั้นแล้วก็ดึงมาใส่ตัวนี้แล้ว
อ่า อืม มันก็กันไล่แหละซำนี้นะมันบ่เป็นหยังหรอกบัดนี้นะ
โดย
เรื่องฝนว่าฝนนี่
มีแต่มามื้ออื่นก็เฮาก็สืบต่อตัวนี้เนาะเดี๋ยวแล้วเนาะ
อ่า
โดย
แม่นแม่น
เพราะว่ามื้อนี้ก็เริ่มสิค่ำแล้วเนาะ
แม่น
ค่อยค่ำลงแรงแล้วพี่น้องเอ้ย
พักผ่อนแล้วเบิดมื้อเบิดเว้นแล้วมื้อนี้ก็
โดยพาละบุก
<laughs> อ่า
แต่เช้าพี่น้องเอ้ย จนฮอดค่ำมื้อนี้
อ่า อ่าหม้อหนึ่งหม้อแกงแล้วก็จัดแจงเอาเราสิเฮ็ดอยู่หม้องใดแล้วก็สิกูอยู่กูกินอยู่หม้องใดก็เบิ่งเอาแหละเนาะ
มีแต่เฮามากางให้นี่ให้
โดยโดย
นี่หม้องนี้แหละนี่
แล้วเลยแหละกางมานี่จักหน่อย
มีแต่ เฮ็ดแถวนี้แหละมันก็อยู่เขากินกันแต่ที่พูนที่ไผก็มาจากอยู่พื้นก็อยู่แถวนี้ไกลๆ
อืม
นี่แหละ
กระต๊อบแหน่อย่าว่ามันบุกขึ้นแล้วโอ้ยใหม่บ่ได้ฮะ
อืม หม้อยมันใกล้ คาดเสียม ไว้เป็นบอนเด้อ อืมคาดคาดบ่ใช่ซื้อมามื้อนี้อันนี้นะ
เสียมงามเนาะ
เสียมก็งาม แบบซื้อแบบเป็นล่ามแล้วนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
เสียมงามเลย
ซื้อแบบเป็นแนเป็นล่ามมาเลย
เอาไปใต้อยู่
โหจก <laughs> คาดง่ายได้นี่ก็ได้ มันหกมันเทื่อ
จับ
ฟันนิ้วขูด
จับขาด
ไว้เลย
อืมมันมันกรอบเนาะ อ่ะไว้ได้น้องเด้อ อ่า ไว้ดีๆก็ได้ไว้พื้นตารางนี่ก็ได้นี่ช้อนเข้าไปสิ
มาอยู่บนนี้ก็เป็นตาเย็นก็อยู่บนหั่นอยู่ได้ค่อยเบิ่ง
แม่นอยู่ลมมันโล่งกว่าอีกนี่ไว้นี่เด้อ
อย่างนี้โล่ง
นี่
ยุงก็บ่หลายบัด
ไว้ใน
นี่น้ำมันหกแพงเนาะ
คือมันเป็นป่าเด้
ค่อยนับ
ที่สำคัญนี่คือ คือยุงเนาะ อ่ายุงนี่บ่ได้พี่น้องยุงนี่หลาย
มีแต่เขาเต้นเลยขับมาแล้วก็ได้
อ่า
มันเพราะว่ามันมีอันตัวเป็นมุ้งอยู่เด้เราก็เปิดตัวนั้นออก
เออ เจ้ากลางรถบ่สิ่งไง
กลางแล้วเราก็เอาตัวนั้นออก
มันจังบ่กินเจ้า เจ้าเข้าไปอยู่ในพู้น มันสิปลอด
มันสิมีตัวเป็นตะนางมุ้งอยู่เด้
เออ เฮาก็เปิดเย็นออก
เปิดเย็นออกเราก็ปิดเฮาก็บ่ฮีดตัวนั้น
อืม อืมพอฮีด
แม่น
ที่สำคัญก็จู้ไผไว้นั่นแหละมันจังมันจังอยู่
โดย
อ่าเจ้าบ่ได้น้ำในก็เพิ่นบอกนะอาบน้ำหนองเราก็ได้เราบอกกันเด้อ น้ำในน้ำอันนี้ก็เพิ่นบอกเพิ่นว่า อาบอยู่น้ำหนองก็ได้แต่ว่าบ่เป็นหยังแล้วว่านะเจ้าของที่เพิ่นก็บอกแล้ว
โดย
อืม อ่าเจ้า เมื่อยบ่
อ่าธรรมดา
ธรรมดาบ่ได้เมื่อยเนาะ เออเมื่อยกว่านี้ก็เคยเฮ็ดมาได้บ่ อ่า
น้องคนนี้ก็เคยผ่านมาแล้ว
แม่นแม่นเพราะว่าเพิ่นก็แต่ก่อนเพิ่นก็ไปรับจ้างนะส่วนหลายก็ไปรับจ้างเนาะ
โดย
ไปรับจ้างนั่นนี่อะนะพี่น้องเอ้ย
แล้วก็หาสิ่งของมาขายเนาะขุด
ทางว่าสิงเพิ่นน่ะ บ่แม่นว่าเพิ่นบ่อยากเฮ็ดได้อิหยังอิหยังก็เพิ่นว่า เพิ่นบ่กล้าเพิ่นคนบ่กล้าตัดสินใจเฮาเบิ่งนี่ แบบว่าคันสิเฮ็ดก็ย้านมันบ่ถูกตามแผนเฮาซี้นะแบบว่า
แม่น
อ่ามีหยังก็ย้านย้านแบบว่าเอ้ยบ่กล้าเฮ็ดซี้นะ พี่น้องคันเฮาบอกเราเฮ็ดเฮ็ดได้
คือบ่ใช่แล้วปุบปับบวบบวบเนาะ
เออแล้วเฮาบอกเราเฮ็ดแล้วก็เฮ็ด อ่าว่าเอาง่ายคนเคยแบบว่าเคยไป เฮ็ดเฮ็ดเวียกให้เขาเจ้าว่าซั่นซะเนาะมีหยังก็มันเพิ่นบอกหยังก็เฮ็ดเออ
อ่าแบบเพิ่นสั่งเพิ่นสั่งจังบอกจังเฮ็ดเนาะ
เออ ก็เลยแบบลืมมาเลย
ก็เลยบ่บ่กล้าที่จะตัดสินใจเอง
เออเออกล้าตัดสินใจเองว่าดิ
อืม
บัดนี้บัดนี้เรามาอยู่ที่เราเองนะสิทธิ์อยู่กับเจ้าบัดนี้
แม่น
เจ้าอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเลยบัดนี้
จะปัดกวาดไปมันแฟน
สบายเจ้า
ปัดกวาดทาง
เลยตอนนี้
จะปูหันปูนี่ก็ตามสบายบัด
ก็เฮ็ดเฮ็ดเลยบัด ตามสบาย
ยามเช้ามาก็กวาดแถวนี้แหละก็ก็แกกแถวนี้แหละ
อืม ได้เลยบ่มีปัญหา
อนามัย
เพอมันก็ยังหกอยู่เนาะ
โดย
แม่นหก มีแต่เสียนี่แหละกวาดแต่ละมื้อนี่
อ่า
เฮีย
ต่อไป บ่ได้ต่อไปสิทางหมองโฮมดูนั่นนี่เฮ้ยโฮมคุณนั่น วันนี้รถบ่ใช่เข้ามาปุ๊บเอาไว้จอดโฮมมันเด้อ อ่า อันใด
ตัวนี้ก็ได้ก็ได้นี่
ฮะ
เอาตัวนี้มันแล่นมันจะบอกเกี่ยวเฮียเทียงแล้วเมื่อคราวนี้ก็ถอยหลังมานี่แหละแวบออกมานี่เลยนี่
อืม
ผมดีได้เขาอ่ะ
จังจังจังว่ากันอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย
<laughs> เออไปเนาะ ไปกลับไปเลยวันนี้เด้อ
โดยโดยโดย
อ่านอนหลับฝันดีมื้อแลงก็ หมอก็บอกเพิ่นให้เด้เนาะเจ้าที่เจ้าทางก็พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็สิบ่ท่วงบ่ตื่นดอกเพิ่นก็เฮาบอกเพิ่นได้เด้
อ่าคณะก็เจ้าบ่
บ่มีปัญหาหยังดอก
คณะก็เจ้าก็ครอบอีก
อืม
<laughs>
<laughs> บ่สิเราบ่ย้านอยู่แล้ว
โดย
อืม อ่าอ่าอ่าเอาอดเอาแล้วเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยใกล้สิเป็นที่เป็นทางเลยเด้ อ่า ไปไปนี่ให้พลอยมาปัดก่อนเด้อน้องเด้อ ผมมันอันว่า
ขายให้เลยคือเอาของเกิน
ขี้กระเหงื่อเลย
รู้แต่ว่ามันเพลงโพดเนาะ
ขี้กระเหงื่อ ไปบ่าวแอนมาขอบใจละลายเนาะไป
เอาเอาหมดทุกนั่น
โดยโดย
ไปใส่ไปเอาลงมาพูดเลยก็ได้ แล้วเจ้า
ไปไปกลับกันเด้อว่าสิงเด้อ
นี่ตัวโป๊กกับมือแรกนี่ก็เอาทิ้งทิ้งแถวนี่เลยนี่หรือว่าเจ้าจะทิ้งเลยก็ได้เพราะว่าจะค่อยมันค่ำแล้วนะปลูกแล้วก็ทิ้งออกมานี่
มีแต่เจ้าไปเนื้อจับ
อืม
นี่อันบ่สิงผ้าตัวดำนะเจ้าก็เก็บมาเลยน่ะ
ตัวนี้นะ อืม
จะเอามาก่อนเด้อน่ะ
ผ้าดำเด้อเจ้าไปแก้วเด้อ อ่าเพิ่นจัดการเองเพิ่นบัดนี้
เนาะ
ไม่ได้เขาก็ทิ้งทิ้งออกมานี่แหละในอะไรมันจะปกบ่อนบ่เปียกตัวเองนั่นแหละ
อืม เอาที่พอได้อยู่อะไรบัดเนี่ยตะกี้เป็นห่วงเรื่องตัวนี้แหละยังเฮ็ด
โดยโดย
บ่แล้วเนาะ <laughs> คักหลายคักหลาย ไป อ่า
กลับภูมิลำเนาบัดนี้เนาะ
กับภูมิลำเนา <laughs> เออคักหลายคักหลายพี่น้องเอ้ย จนแล้วเนาะ
ขาดกินมือ
อืม บ่ข่อยยังคิดว่ายันบ่แล้วอะไรบางอย่างในมื้อนี้นะ ข่อยคิดว่ายันบ่แล้วพุ่นหลาย เออ
แกเอาโลดเละไม้อยู่พี่ก็ยังอยู่ไม้ตัวใหม่นะ
ยังบ่
นี่
ฮะยังบ่
ยังอยู่อันนี้ยังยังเพศ
เออ ยังเออกันกันพลอยก็อยู่พี่นะ ยังอันหนึง ยังอันหนึงยังอันหนึง อ่า
เพื่อนอยู่สัวคราวเว้นนี่นี่พี่น้อง
เออโอ้ผมตกมาได้นี่กะ
ฝนโอ้
อ่ามามาขอบใจหลายๆทางบ่แอนเนาะ พี่น้องเอ้ยทางเฮาก็สิเกินทางกลับได้บัดนี้เนาะบ่แอน
นี่แหละกลับแหละ
อ่าเพราะว่า
ทำแล้วหกโมงเลย
อ๋อพอได้ชวนโฮมตัวนี้หมองมองเว้นนี่เนาะ
มีแต่เงินอยู่เต็มอยู่โคตรโพ้
โอ ยเนาะ <laughs> เฮ็ดแต่เงินเต็มอยู่
ดีแต่จังบ่รถก็ได้
เออ เออผู้ใด ได้ไปคุ้มเลยเนาะ
นี่นี่นี่
<laughs> เฮ้ยก็เสด็จเนาะ
อันนี้ก็ บัตร เอ ที เอ็ม
ว่าฮักบ่ชื่อเลยบ่นี่บ่แอน อ๋อตัวจนหย่อเลย
โย่มันมันตกแค่ท่อรถได้นี่
โอ้ ต้องเก็บไว้ดีๆตัวนี้สำคัญสุดเด้นี่
ตกแค่ท่อรถจัก
บัดแข็ง อือ
จักตกแต่อยู่ไทยเคยไปท่าโทษเลยเคยมาเฮือนเลยเห็นบ้านี่อ้าว
อ๋อตัวจนหย่อไปเลยเนาะ
มันตามันถือความร้อนมาจัก โอ้แต่ถ้าโพนจักจักกิโลแล้ว
เออเนาะโอ้ไกลเติบเนาะ <laughs> โอ้เนาะ ไปบัดนี้ทางเฮาสิเดินทางกลับก่อนเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อพบพ้อกันใหม่เนาะมื้ออื่นพุ่นแหละสิมาเยี่ยมมายามเพิ่นใหม่พี่น้องเอ้ย
ไปเมื่อก่อนเด้อ
เฮาก็ โดยโดยโดย
เมื่อตำลังเด้อ
โอเคโอเค สิกลับก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย เอาขอตัวไปก่อนเด้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ยพ่อหยอกบ่หัวกันไปนำในมื้อนี้ เนาะ
ขออย่าลงมาฉี่ที่วันนี้
สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ